ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ความสมปรารถนา ไม่ได้เกิดเพราะการอ้อนวอน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้หน้า 194 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 22 หน้าที่ 51 ข้อที่ 43 ข้าบดี ธรรมห้าประการเหล่านี้ น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ แต่หาได้ยากในโลก ห้าประการเป็นอย่างไรคือ 1. อายุ 2. วรรณะ 3. สุข 4. ยศ 5. สวรรค์ ข้าบดี ธรรมห้าประการเหล่านี้แล น่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจ แต่หาได้ยากในโลก ข้าบดี ธรรมห้าประการเหล่านี้ น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราไม่ได้กล่าวว่าจะพึงได้เพราะเหตุแห่งการอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งการปรารถนา ถ้าธรรมห้าประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก จักได้เพราะเหตุแห่งการอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งการปรารถนาแล้วไซ ในโลกนี้ ใครจะพึงเสื่อมจากอะไร ข้าบดี อริยสาวกผู้ต้องการอายุไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลิน หรือแม้เพราะเหตุแห่งอายุ อริยสาวกผู้ต้องการอายุ พึงปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่ออายุ เพราะข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่ออายุที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้อายุ อริยสาวกนั้นย่อมได้อายุทั้งที่เป็นของทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ ข้าบดี อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลิน หรือแม้เพราะเหตุแห่งวรรณะ อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะ พึงปฏิบัติ ข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อวรรณะ เพราะข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อวรรณะ ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้วรรณะ อริยสาวก นั้นย่อมได้วรรณะทั้งที่เป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ข้าบดี อริยสาวกผู้ต้องการสุขไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลิน หรือแม้เพราะเหตุแห่งสุข อริยสาวกผู้ต้องการสุขพึงปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อสุข เพราะข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อสุขที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้สุข อริยสาวกนั้นย่อมได้สุขทั้งที่เป็นของทิพย์ หรือที่เป็นของมนุษย์ ข้าบดี อริยสาวกผู้ต้องการยศไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลิน หรือแม้เพราะเหตุแห่งยศ อริยสาวกผู้ต้องการยศ พึงปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อยศ เพราะข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อยศ ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ยศ อริยสาวกนั้นย่อมได้ยศทั้งที่เป็นของทิพย์ หรือที่เป็นของมนุษย์ ข้าบดี อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลิน หรือแม้เพราะเหตุแห่งสวรรค์ อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์พึงปฏิบัติข้อปฏิบัติ อันเป็นไปเพื่อสวรรค์ เพราะข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อสวรรค์ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้สวรรค์ อริยสาวกนั้นย่อมได้สวรรค์ ชนผู้ปรารถนาอายุวรรณะยศเกียรติ สวรรค์ ความเกิดในตระกูลสูงและความเพลินใจ พึงทำความไม่ประมาทให้มากยิ่งขึ้น บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในการทำบุญ บัณฑิตผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยึดถือประโยชน์ทั้งสองไว้ได้ คือ ประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ในสัมปรายะ ผู้มีปัญญาท่านเรียกว่าบัณฑิต เพราะบรรลุถึงประโยชน์ทั้งสองนั้น